ยินดีต้อนรับสู่ Unique Auto ช่องของคุณสำหรับรีวิวรถล่าสุด การวิเคราะห์เชิงลึกเกี่ยวกับยานยนต์ และข้อมูลเชิงลึกของรถยนต์แห่งอนาคต หากคุณเป็นคนที่ชื่นชอบรถยนต์ SUV และทุกสิ่งที่เกี่ยวกับล้อคุณมาถูกที่แล้ววันนี้เราขอนำเสนอรีวิวฉบับเต็มของ Isuzu MU-X ปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งเป็นรถที่กำลังเป็นที่จับตามองด้วยดีไซน์ที่ดุดัน เทคโนโลยีที่ทันสมัยและสมรรถนะที่ได้รับการปรับปรุง ไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่หลงใหลใน SUV หรือกำลังมองหารถครอบครัวที่มีสไตล์และใช้งานได้จริง คันนี้คุ้มค่าที่จะจับตามอง Isuzu MU-X ปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับดีไซน์ใหม่ที่โดดเด่นและดุดัน ถือเป็นก้าวกระโดดครั้งใหญ่จากรุ่นก่อน ด้านหน้าโดดเด่นด้วยกระจังหน้าขนาดใหญ่ที่โดดเด่น พร้อมไฟหน้าเลดแบบล้ำสมัยลายไฟที่ทันสมัยได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมด โดยมีไฟหน้าแบบ สาม ดวงพร้อมกับไฟ ดี อาร์ แอล แบบแนวตั้งที่ช่วยเสริมความโดดเด่นบนท้องถนน ฝากระโปรงที่ออกแบบให้มีมิติและซุ้มล้อขนาดใหญ่ช่วยเพิ่มความบึกบึนให้กับตัวรถ ขณะที่ยังคงรักษาความหรูหราเหมาะกับผู้ใช้ในเมืองและนักเดินทางสายลุย เมื่อมองจากด้านข้าง MU-X ใหม่ยังคงประทับใจด้วยเส้นสายที่ไหลลื่น ล้ออัลลอยขนาดใหญ่และการตกแต่งด้วยโครเมียมที่ให้ความหรูหรา สัดส่วนของรถถูกออกแบบมาอย่างสมดุล ทำให้ดูทรงพลังโดยไม่รู้สึกใหญ่เทอะทะ ระยะห่างจากพื้นได้รับการปรับให้เหมาะสม ทำให้พร้อมสำหรับทุกสภาพถนนพร้อมกับการขึ้นลงรถที่สะดวกเสริมด้วยราวหลังคาและกระจกมองข้างสีดำที่ให้ความสปอร์ตอย่างมีระดับ ด้านหลังของรถก็ได้รับการออกแบบใหม่อย่างน่าประทับใจ ไฟท้ายเลดแบบแนวนอนที่ทอดยาวตลอดแนวฝากระโปรงหลังช่วยให้ MU-X ดูล้ำยุคและมีเอกลักษณ์มากขึ้น ท่อไอเสียคู่และกันชนท้ายแบบสปอร์ตแสดงออกถึงความแรงในสไตล์พรีเมียม รายละเอียดเล็กๆ เช่นสปอยเลอร์หลังคาและไฟเบรกดวงที่ สาม แบบติดตั้งสูง ช่วยเติมเต็มความเป็นรถยนต์สมัยใหม่ให้ครบถ้วน เมื่อก้าวเข้าสู่ภายในห้องโดยสาร จะพบกับดีไซน์ใหม่ที่เน้นผู้ขับขี่เป็นศูนย์กลาง พร้อมทั้งความหรูหราแผงหน้าปัดออกแบบใหม่ทั้งหมดมาพร้อมหน้าจอแสดงผลดิจิทัลเต็มรูปแบบที่สามารถปรับแต่งข้อมูลได้หลากหลาย ตรงกลางคือหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่รองรับ Apple CarPlay Android Auto คำสั่งเสียงและระบบนำทางยังมีปุ่มควบคุมพื้นฐานเพื่อความสะดวกในการใช้งานขณะขับขี่ วัสดุภายในได้รับการยกระดับอย่างชัดเจน พื้นผิวสัมผัสนุ่มการตกแต่งด้วยอลูมิเนียมแบบปัดเงา และเบาะหนังเย็บตะเข็บอย่างประณีตในรุ่นสูง เพิ่มความรู้สึกหรูหราความสะดวกสบายยังคงเป็นจุดเด่น ด้วยเบาะหน้าปรับไฟฟ้าพร้อมระบบระบายอากาศ ระบบปรับอากาศแยกโซน และการเก็บเสียงที่ดีขึ้นเพื่อการเดินทางที่เงียบและผ่อนคลาย เบาะแถวที่ สอง กว้างขวางนั่งได้สบาย ส่วนเบาะแถวที่ สาม แม้จะเหมาะกับเด็กหรือการเดินทางระยะสั้น แต่ก็ช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นในการใช้งานสำหรับครอบครัวใหญ่ หนึ่งในจุดที่โดดเด่นที่สุดของ Isuzu MU-X ปี สองพันยี่สิบหก คือเทคโนโลยีและระบบความปลอดภัยที่ครบครัน รถคันนี้มาพร้อมกับระบบช่วยขับขี่ขั้นสูงอย่างครบถ้วน เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยรักษาช่องทางระบบเตือนจุดอับสายตาระบบเตือนขณะถอยหลังระบบเบรกอัตโนมัติและกล้องมองรอบคันฟีเจอร์เหล่านี้ไม่เพียงช่วยให้ขับขี่ปลอดภัยยิ่งขึ้น แต่ยังเพิ่มความมั่นใจไม่ว่าจะใช้ในเมืองหรือเดินทางไกล ในส่วนของเครื่องยนต์ MU-X รุ่นใหม่นี้ยังคงใช้เครื่องยนต์ดีเซลที่เชื่อถือได้ แต่ได้รับการปรับปรุงเพื่อประสิทธิภาพและลดการปล่อยมลพิษ เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สามจุดศูนย์ ลิตรยังคงเป็นจุดเด่นให้แรงบิดและกำลังที่สมดุลเหมาะทั้งสำหรับการลากจูงและลุยทางวิบาก ระบบเกียร์อัตโนมัติ หก จังหวะหรือแบบ แปด จังหวะในรุ่นสูงให้การเปลี่ยนเกียร์ที่นุ่มนวลและช่วยให้การขับขี่ราบรื่นยิ่งขึ้น ช่วงล่างและการควบคุมได้รับการปรับปรุงอย่างเห็นได้ชัด โครงสร้างตัวถังที่แข็งแรงขึ้น ระบบการสะเทือนที่ปรับจูนใหม่ช่วยให้ขับขี่ได้มั่นคงยิ่งขึ้น แม้ MU-X จะยังคงมีความสามารถในการขับเคลื่อนสี่ล้อแบบลุยๆแต่ก็ไม่ละเลยเรื่องความสบายในการขับบนถนนเรียบ ระบบพวงมาลัยตอบสนองดีขึ้นอาการโคลงตัวน้อยลงทำให้ขับขี่สนุกยิ่งขึ้นในทุกเส้นทาง เรื่องอัตราประหยัดน้ำมันก็เป็นจุดที่ถูกพัฒนาเช่นกัน ด้วยการปรับจูนเครื่องยนต์ใหม่ น้ำหนักรถที่ลดลงในบางรุ่นและการออกแบบแอโรไดนามิกที่ดีขึ้นทำให้ MU-X รุ่นใหม่นี้ประหยัดน้ำมันมากกว่ารุ่นก่อน ตัวเลขการใช้น้ำมันเฉลี่ยคาดว่าจะดีขึ้น เหมาะสำหรับทั้งคนเดินทางไกลและใช้ในชีวิตประจำวัน เรื่องขององค์การใช้งานจริง MU-X ยังคงทำได้ดีเยี่ยม พื้นที่เก็บของเมื่อพับเบาะแถว สาม ลงถือว่าเหลือเฟือ และแม้จะใช้เบาะทุกแถวยังมีพื้นที่เพียงพอสำหรับสัมภาระในวันหยุด มีพอร์ต ยู เอส บี หอลายจุดการชาร์จแบบไร้สายที่วางแก้วที่ใช้งานได้จริงรวมถึงฝาท้ายเปิดปิดไฟฟ้าและระบบกุญแจอัจฉริยะที่เพิ่มความสะดวกสบายในชีวิตประจำวัน เมื่อเปรียบเทียบกับคู่แข่งอย่าง Toyota Fortuner Ford Everest และ Mitsubishi Pajero Sport MU-X ปี สองพันยี่สิบหก ก็ยังคงมั่นใจในความสามารถจุดแข็งของมันคือความสมดุลระหว่างความทนทาน ความสามารถลุยและความหรูหราที่เพิ่มขึ้นจากรุ่นก่อนสำหรับใครที่รู้จัก Isuzu ว่าเป็นแบรนด์ที่เน้นความแข็งแกร่งและสมรรถนะ รุ่นใหม่นี้เพิ่มเติมความหรูหราเข้าไปโดยไม่เสียเอกลักษณ์เดิม ไม่ว่าคุณจะใช้มันสำหรับทริปครอบครัว การเดินทางประจำวันหรือผจญภัยนอกถนน Isuzu MU-X ปี สองพันยี่สิบหก มอบแพ็กเกจที่ครบเครื่องอย่างแท้จริง ด้วยการออกแบบเทคโนโลยีความสะดวกสบายและสมรรถนะที่ได้รับการพัฒนาจึงเป็น SUV ที่น่าจับตามองสำหรับผู้ซื้อในทุกกลุ่ม ด้วยการปรับปรุงที่ชัดเจนเหล่านี้ แสดงให้เห็นว่า Isuzu ตั้งใจจะไม่เพียงแข่งขันด้านการใช้งาน แต่ยังรวมถึงด้านความพรีเมียมอีกด้วย ขอบคุณที่รับชมรีวิวฉบับเต็มของเราใน Unique Auto หากคุณชอบเนื้อหาแบบนี้และอยากติดตามรีวิวรถเชิงลึกการเปรียบเทียบและการเปิดตัวรถใหม่ในอนาคตอย่าลืมกดติดตามช่องของเราการสนับสนุนของคุณช่วยให้เราสร้างสรรค์คอนเทนต์ยานยนต์ดีๆมาให้รับชมกันอย่างต่อเนื่อง